แล้วเดี๋ยวผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ผมจะมาสุ่มลอตเตอรี่ในเกม RoV ครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี 24 ลูกนะ ซึ่งผมว่ายังไงก็ได้เกลือเพชรเกลือมาเนี่ย จนเอาไปซื้อลูกแก้วจนได้มาเป็น 25 ลูกนะ ซึ่ง 25 ลูกเนี่ยผมอยากได้เออร์รอลนะ ดูครับ skin มันเท่มากเลยนะ ไป 5 รอบแรกนะผม ผมไม่หวังอะไรอยู่แล้วนะ เพราะผมรู้ดวงตัวเองอยู่แล้วไง แต่มันแหลก มันแหลกอย่างนี้ มันแหลกอย่างนี้ นั่นแหละครับผม ไปอีก 5 ครั้งครับ กดข้ามไปเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ โอ้โห ความแหลกนี่มันอะไรกัน โอ้โห ไปอีก 5 ครั้งครับ ภาพกากมากฮะ ไม่ใช่ภาพกาก คือมันกระตุกอะไรครับเนี่ย บึ้ม โอ้โห ไปอีก 5 ครั้งครับ บึ้ม นั่นแหละครับผม แล้วผมก็จะได้ลูกแก้ว ขออนุญาตไปซื้อก่อนนะ ได้เพชรมาเยอะมาก จึ๊บจึ๊บ ซื้อมาครับผม ว่ามันเกมมันหน่วงๆนะครับเนี่ยวันเนี้ย ชึบ ไปครับผมอีก 5 ครั้ง ฮึบ ออกมาเป็น มาเกงก้าก็ได้นะ จริงๆแล้ว ซึม นั่นแหละครับผม อีก 1 ครั้ง ซึม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรครับเนี่ย แม่งมาออกลูกสุดท้ายพอดีฮะ เฮ็ดเค ดวงอย่างดีครับ ตึงเกิน ตึงจ้า ตึงมาตึง ตึงเปียะเปียะ ตึงเหมือนหนังยางอะ